ครับ สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและก็ตลอดจนพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับที่ ในส่วนของประเทศไทยนะครับเราพบ นะครับผู้ต้องขังชายนะครับที่อยู่ระหว่าง กักกันนะครับก่อนที่จะเข้าแดนปกติของเรือนจำ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนะครับเราพบว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทางด้านนี้สำหรับรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากในส่วนของทางท่านผู้อำนวยการกองระบาดวิทยานะครับคุณหมอวลัยลักษณ์ก็จะให้ข้อมูลนะครับกับในส่วนของทางสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนเลยครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะทาง พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะ ก็ในส่วนของ ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ผู้ติดเชื้อรายนี้นะคะเราก็ได้รับทราบข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อวันที่สองกันยายนนะคะซึ่งก็มีผลการตรวจนะคะซึ่งเป็นการตรวจที่เกิดขึ้นเป็นประจำที่เกิดขึ้นในเรือนจำนะคะระหว่างที่มีการแยกกักกันก่อนที่จะเข้าแดนปกตินะคะซึ่งเขาจะมีการตรวจอยู่แล้วในทุกรายในผู้ต้องขังแรกรับนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยในส่วนของราชทัณฑ์เองเขามีการตรวจมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ หลังจากเราได้รับรายงานเราก็จะมีการตรวจสอบนะคะว่าเป็นการติดเชื้อจริงหรือเปล่านะคะก็มีการส่งตรวจยืนยันห้องปฏิบัติการสองแห่งนะคะก็พบว่าเป็นการติดเชื้อจริงนะคะของ โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะคะวันนี้ก็ได้มีการส่งทีมลงไปสอบสวนนะคะทั้งทีมจากกรมควบคุมโรคนะคะทีมจากทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะร่วมกับในส่วนของทีมของราชทัณฑ์เองนะคะที่ลงไปสอบที่เรือนจำแล้วก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะเราก็พบว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเขามีอาการนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะมีอาการแค่มีเสมหะ อาการไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะพอถึงวันที่สองเนี่ยเขาก็มีการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกแล้วก็พบเชื้อนะคะจากการซักประวัติย้อนหลังไปนะคะเขาก็มีประวัติ ในการทำงานเราจะซักไปย้อนหลังประมาณสิบสี่วันหลังจากที่เราตรวจจริงๆเราต้องนับย้อนไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะคะย้อนไปสิบสี่วันนะคะก็พบ ประวัติในส่วนของเบื้องต้นที่เราตรวจสอบมานะคะก็คือหนึ่งเขามีการอาศัยอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่ที่คอนโด แถวบ้านคอนโดบ้านสวนทนนะคะพุทธบูชาบางมดนะคะซึ่งในครอบครัวก็มีผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะอยู่ทั้งหมดห้าท่านนะคะซึ่งก็จะมีการมีการแยกกักกันต่อไปนะคะในส่วนของการทำงานนะคะเขาทำงานอยู่ที่ร้านสามวันสองคืนนะคะซึ่งทำงานเป็นดีเจนะคะ อยู่ที่สาขาพระรามสามนะคะแล้วก็เขาทำอยู่สองที่นะคะพระรามสามกับพระรามห้านะคะซึ่งจริงๆแล้วในหน้าที่อาชีพเนี่ย เขาเป็นดีเจซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ไปสัมผัสกับผู้อื่นนะคะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในร้านเองก็ถ้ามีการใส่ สวมแมสนะคะแล้วก็ ไม่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกันเนี่ยก็จะถือว่าไม่ได้เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแต่อย่างใดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่เราพบนะคะก็มีในส่วนของที่วันที่เขาขึ้นศาลนะคะก็มีอีกประมาณยี่สิบท่านนะคะก็จะมีทั้งทนาย ทนายความนะคะเจ้าหน้าที่เรือนจำนะคะนักโทษที่ร่วมตัดสินคดีแล้วก็ มีนักโทษที่เป็นผู้ร่วมรถโดยสารนะคะซึ่งก็จะมีการแยกกักกันต่อไปนะคะนอกจากนี้เนี่ย ในส่วนของ เรือนจำเองนะคะในเรือนจำเขามีการแยกแยกกักกันนะคะผู้ต้องขังแรกรับนะคะซึ่งมาในวันช่วงเวลาเดียวกันกับเขานะคะอีกสามสิบสี่คนนะคะซึ่งก็มีการตรวจทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งสามสิบสี่คนนี้ไม่มีการติดเชื้อแต่อย่างใดนะคะซึ่งเป็นการตรวจในวัน วันเดียวกับที่ผู้ป่วยได้รับการตรวจนะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผู้เสี่ยงสัมผัสเสี่ยงสูงอยู่สามสิบสี่คนรวมถึงมีอาสาสมัครนักโทษที่เป็น คนดูแลอีกสองคนนะคะแล้วก็ในส่วนของมีผู้เสี่ยงต่ำอีกสองคนคือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะคะทั้งนี้ก็ในส่วนของผู้ผู้ป่วยรายนี้ก็มีการเราก็มีการไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะซึ่งตอนนี้ทีมก็ยังมีการสอบสวนอยู่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลบางอย่างก็คงจะได้มีการนำเรียนในครั้งต่อๆไปค่ะ
นะครับทางด้านนี้ครับ ก็คงจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะ ในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของทางเรือนจำนะครับได้มีการดำเนินการเนี่ยมาตรการเป็นอย่างไรและก็มีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตให้ท่านรองอธิบดีนะครับท่านวีรกิจนะครับได้ ชี้แจงให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับเชิญ
ครับก็ขอ นะกราบเรียนท่าน ผู้อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็กรมราชทัณฑ์ก็เป็นหน่วยงานที่ต้องดูแล ผู้ต้องขังจำนวนมากนะครับถึง สามแสน กว่ารายนะครับในปัจจุบัน อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ไม่ได้พบผู้ติดเชื้อมาก เพิ่งรายนี้ถือว่าเป็นรายที่สองเท่านั้นเองที่พบการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายนี้ก็ถือว่า ตรวจพบจากมาตรการที่ทางเรือนจำคือกรมราชทัณฑ์ได้กำหนด ว่าผู้ต้องขังรายใหม่ทุกรายเนี่ยต้องแยกกัก ไว้ สิบสี่ วันนะครับ และถ้าในกรณีมี คนมาเข้าใหม่หรือไปตรวจโรงพยาบาลภายนอกหรือไปศาลก็ต้องเข้ามากักตัว สิบสี่ วันเหมือนกัน รายนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางหน่วยงาน ภายนอกที่มาช่วยตรวจให้นะครับคือคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล ผลการตรวจพบว่ามีผลบวกต่อโควิด ดังที่ทางกรมควบคุมโรคได้เมื่อสักครู่ทางอาจารย์แพทย์หญิงวลัยลักษณ์ได้รายงานไปนะครับ อย่างไรก็ดีก็ขอยืนยันกับท่านว่าการพบผู้ต้องขังรายดังกล่าวเนี่ยนะครับที่บวกต่อโควิดเนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการแพร่เชื้อไปยังผู้ต้องขังภายในทั้งเรือนจำเพราะว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ย ได้มีการแบ่งแยกพื้นที่ ของผู้ต้องขังเนี่ยอย่างชัดเจนสำหรับรายที่เข้ามาใหม่ ออกไปนอกเรือนจำดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ ต้องกักจนครบสิบสี่วันนะครับถ้าเกิด ไม่ครบสิบสี่วันก็ยังไม่สามารถจะออกไปบริเวณนี้ได้ในรายนี้นี่ จึงถือว่าเป็นรายซึ่ง มีลักษณะของช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์เนี่ยไม่ ไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับแล้วก็อยู่ในเมืองไทยตลอดตามที่ท่านอธิบดีได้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  ได้เรียนตั้งแต่แรกแล้วก็ ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือกรมราชทัณฑ์แล้วก็โดยท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านพลเอกนรัตน์ เศวตนันท์เนี่ย ได้ มีความห่วงใยในเรื่องดังกล่าวแล้วก็ได้ทราบถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ได้มอบหมายให้กับผมเนี่ย ได้สร้างความเข้าใจไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังนะครับ ซึ่งเหตุที่เกิดนี่เกิดที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางบางเขนซึ่งมีผู้ต้องขังถึงถึง แปดพัน เศษนะครับ คือสร้างความเข้าใจว่าคือเราได้มีการมาตรการทางการควบคุม กักโรคเนี่ยไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ช่วงมีโควิดระบาดแล้วนะครับแล้วก็ยัง ยังยึดถือมาตรการนี้อย่างเหนียวแน่นการพบผู้ ผู้ต้องขังรายนี้จึงถือว่าเป็นการพบเพราะว่าเป็นการตรวจสอบโดยหน่วยงานเองนะครับ ผู้ต้องขังไม่ได้มีการเจ็บป่วยในลักษณะเป็นไข้หรืออะไรชัดเจนจะมีก็เพียงเป็นเรื่องของเสมหะและบัดนี้ก็ได้ส่งตัวย้ายไปเฝ้าดูรักษาอาการที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ บริเวณอาคารแยกเดี่ยวนะครับคือห้องเดี่ยว ซึ่งจะเป็นอาคารตึกแยกต่างหากจากตึกใหญ่ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และได้ดำเนินการย้ายผู้ต้องขังที่เหลือที่อยู่ในห้องเดียวกันอีกสามสิบสี่คนนะครับ ไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อแยกเป็นผู้ต้องขัง ดูแลเป็นพิเศษนะครับเพื่อเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ผลการตรวจยืนยันซ้ำอีกครั้งหนึ่งในระยะเวลาจนกว่าจะครบระยะเวลาที่จะ ดูแลตามทางเอ่อตามช่วงเวลาของโรคนะครับจึงขอเรียนท่านสื่อมวลชนเพื่อโปรดทราบนะครับว่าทางกรมราชทัณฑ์เนี่ย มี มีความห่วงใยนะครับและกระทรวงยุติธรรมโดยพระท่านรัฐมนตรีเนี่ย ท่านได้รับทราบแล้วก็ได้มีการกำชับการปฏิบัติมายัง ข้าราชการที่เกี่ยวข้องให้ทราบโดยทั่วกันและถือว่าเป็นการดำเนินการเฉกเช่นเดียวกันทั้งประเทศครับ มีการแยกแยกสิบสี่วันนี้เฉกกันเดียวทั้งประเทศ รายนี้เป็นรายที่สองที่พบหลังจากพบที่ราชบุรีซึ่งเป็นรายแรก นะครับ ครับก็ขอเรียนนำเรียนให้ให้ทราบโดยโดยเบื้องต้นในในในระดับนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับถัดไปนะครับผมขออนุญาตให้ในส่วนของคุณหมอเมธีพจน์นะครับได้นำเรียนและก็ชี้แจงนะครับในส่วนของการดำเนินการโดยเฉพาะในส่วนของการควบคุมและก็การป้องกันนะครับในส่วนของความเสี่ยงและก็ตัวโอกาสที่จะแพร่โรคนะครับในบริบทของกทมนะครับขอขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับเรียนท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับทางกรุงเทพมหานครเราได้ลงสอบสวนโรคนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับก็คือเช้าเราก็เข้าไปที่ กรมราชทัณฑ์นะครับแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะครับลงไปที่ บ้านของผู้ป่วยนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งลงไปที่ ศาลนะครับ แล้วก็ ที่บ้านผู้ป่วยเนี่ยเราก็พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับจำ จำนวนห้ารายนะครับแล้วก็ทั้งห้ารายเนี่ยก็ได้รับการเก็บสิ่งส่งตรวจไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังตามสถานที่ทำงานของผู้ป่วยอยู่นะครับว่า ทำงานที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ดำเนินการให้ ปิดนะครับเพื่อทำความสะอาดสามวันนะครับแล้วก็ ดำเนินการสอบผู้ใกล้ชิดในที่ทำงานทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะแยกผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำ นะครับถ้าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะมาเก็บสิ่งส่งตรวจนะครับแล้วก็ แยกกักกันต่อไปนะครับในส่วนของ ทางกรมราชทัณฑ์นะครับก็ดำเนินการ สอบสวนร่วมกับทาง กรมควบคุมโรคนะครับแล้วก็ทางสปกมนะครับ แล้วก็ทางบ้านผู้ป่วยเนี่ยตอนนี้เราเราตามได้ ห้าท่านจากทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับก็ยังมีอีกสองท่านที่ที่ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับถ้ากลับมาแล้วเราก็จะรีบเข้าไปเก็บสิ่งส่งตรวจนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ที่ไปสัมผัส คิดคิดว่าสัมผัสกับผู้ป่วยแล้วไม่มั่นใจนะครับว่าท่านมีอาการผิดปกติหรือเปล่านะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชัน บี เค เค โควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครได้นะครับแล้วก็ไปประเมินตนเองเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของเราโทรไปสัมภาษณ์นะครับถ้าท่าน มีประวัติหรือมีอาการเสี่ยงสูงนะครับก็จะนัดมาทำการเก็บสิ่งส่งตรวจภายหลังครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมนะครับ ของ การแถลงข่าวนี้นะครับก็คือ เป็นการพบผู้ต้องขังนะครับที่ ติดเชื้อนะครับแต่เป็นการติดเชื้อนะครับที่อยู่ในระหว่างกักกันนะครับก่อนที่เขาจะเข้าสู่แดนปกติ นะครับของทัณฑสถานนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ รายนี้ก็จะเป็นการติดเชื้อภายในประเทศนะครับหลังจากที่ผ่าน นะครับหนึ่งร้อยวันนะครับที่ไม่มีรายงานในประเทศที่ผ่านมานะครับ ประเด็นที่สามนะครับก็คือในส่วนของผลการสอบสวนโรคนะครับเราก็จะพบ ในส่วนของผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำ นะครับซึ่งมีการกำหนด มาตรการในเรื่องของการดำเนินการกับกลุ่มดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง ที่อาจจะมีความกังวลนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์หนึ่งสี่สองสองนะครับหรือไม่ก็ในส่วนของตัว บี เค เค โควิด สิบเก้า นะครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นผู้ดูแล นะครับท้ายนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้กำชับนะครับ ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลข่าวสารแก่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ครบถ้วน นะครับโดยที่ไม่มีการปกปิดแต่อย่างใด นะครับแล้วก็เน้นสื่อสารให้พี่น้องประชาชนนะครับ ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันควบคุมโรคเนี่ยอย่างเคร่งครัด และก็สม่ำเสมอ นะครับก็คือเรื่องของการสวมหน้ากาก ล้างมือ แยกของใช้เว้นระยะห่างและก็ลดความแออัด ที่สำคัญนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยยังสามารถที่จะเดินทาง นะครับ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องปฏิบัติในเรื่องของมาตรการการป้องกันควบคุมโรคเนี่ยอย่างเคร่งครัด และก็อย่างสม่ำเสมอโดยถ้วนทั่วนะครับทางด้านนี้ครับ ครับก็ในส่วนของเนื้อหาการแถลงข่าวหลักๆนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับไม่ทราบ ถัดจากนี้นะครับก็เชิญในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้มี ข้อซักถาม นะครับ เชิญครับ
เชิญซักถามนะคะ
ครับขออนุญาตครับรัตนกรจากช่องเจ็ดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ เพราะฉะนั้นอยากจะทราบว่าที่มีการติดเชื้อภายในประเทศนะครับ ตัวเชื้อเขาไปติดมาจากไหน มีประวัติเดินทางไปที่ไหนอะไรไง ถึงมีการติดเชื้อภายในประเทศเกิดขึ้นหลังจากหนึ่งร้อยวันครับ
ค่ะก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างสอบสวนรายละเอียดนะคะซึ่งก็เท่าที่ทราบนะคะที่ดูตามไทม์ไลน์จะเห็นว่าที่หนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านนะคะอยู่กับครอบครัวส่วนที่สองนี่ก็คือเขาไปทำงานนะคะก็คืออยู่ที่ร้านสามวันสองคืนแล้วก็มีคาเฟ่อ่า First Cafe at ถนน at ข้าวสารโรดอีกร้านหนึ่งนะคะที่เขาทำงานอยู่นะคะซึ่งนี้จะเป็นช่วงสิบสี่วันที่เรานับย้อนหลัง เราอาจจะต้องรอดูผลการตรวจชุดนี้ก่อนนะคะถึงจะทราบว่าเขาจะติดไปจากใครหรือว่ามีคนใกล้ชิดเขาใครที่มีการติดเชื้อหรือมีการป่วยบ้างนะคะซึ่ง จริงๆแล้วเราอาจจะต้องย้อนขึ้นไปอีกนิดนึงถ้าเกิดเราไม่เจอใครนะคะแต่เราจะดูในชุดแรกนี้ก่อนค่ะ
ครับมีคำถามอื่นไหมครับ
ค่ะสุพัฒนาจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะ จะรบกวนถามค่ะว่าผู้ต้องขังรายนี้ค่ะเขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปฟังในชั้นอุทธรณ์ใช่ไหมคะคดีนี้ช่วงระยะเวลาที่เขาได้รับการปล่อยตัวจนถึงวันฟังคำพิพากษานานแค่ไหนอะคะ
ครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้สื่อข่าวสตรีว่าสตรีนะครับ ผู้สื่อข่าวรายนี้มาฟังคำตัดสินศาลครับในวันที่วันดังกล่าวที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ ยี่สิบหก สิงหา เพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เมื่อประมาณเกือบหนึ่งปีนะครับเกือบหนึ่งปี แต่ว่ามาฟังคำตัดสินพร้อมกับภริยาในวัน วันดังกล่าวคือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาแล้วก็ศาลก็ ให้คำตัดสินพิพากษามาเป็นการ มีโทษนะฮะจำคุกสองปีนะครับ ซึ่งก็ได้รับการควบคุมตัว ตั้งแต่ช่วง สิบนาฬิกานะครับคือตัดสิน สิบนาฬิกากว่าจะเข้ามายัง เรือนจำก็เป็นช่วงค่อนข้างเย็นนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ในระหว่าง การควบคุมเนี่ยก็มีรายชื่ออยู่แล้วก็ ทางกรมควบคุมโรคก็ได้ไป ไป ไปค้นค้นหานะฮะ ค้นหาการเสี่ยงการติดเชื้ออยู่แล้วครับ มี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 ประมาณเกือบยี่สิบท่านทั้งหมด ครับขอบคุณครับ
ครับ
รัตนกรจากช่องเจ็ดนะครับขออนุญาตรบกวนอีกอีกรอบหนึ่งครับสถานที่ที่ผู้ติดเชื้อทำงานอยู่นะครับสรุปมีมีกี่ที่และมีที่ไหนบ้างกันแน่ครับผม ขออนุญาตครับ
ดูในไทม์ไลน์เห็นไหมครับอ่าเขามีระบุไว้อยู่นะครับ อ่า ดูแลเข้าใจนะครับจะได้เพื่อเป็นการตอบคำถามท่านไปโดยอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ
เมื่อสักครู่มีมีพูดถึงข้าวสารด้วยครับ
นั่นนะอ่าเชิญครับ
อยู่อยู่เห็นเห็นที่ถนนข้าวสารเดิมทีเรายังไม่ทราบชื่อตะกี้เราเพิ่งได้ชื่อมาค่ะ ตรงที่วันที่เดี๋ยวนะคะอ่านไม่ออก สิบแปดนะคะ
เจนนะครับ
อาจารย์
อ่า
อาจารย์คะ first first
รายละเอียด ทั้งหมดอยู่บนไทม์ไลน์นะครับอ่าโอเคนะครับเชิญท่านต่อไปครับ
อาจารย์คะ อภิวรรณจาก Daily News นะคะ จะรบกวนถาม ผู้ร่วมบ้านอีกสองท่านนะคะ ตรงนี้ถ้าดูจากข้อมูลที่ผู้ต้องขังให้มาค่ะ เขาถือเป็นคนสัมผัสเสี่ยงสูงไหมแล้ว จังหวัดที่เขาเดินทางไปเนี่ยค่ะ แล้วยังไม่กลับมาเนี่ยคือจังหวัดอะไรพอจะบอกได้ไหมคะ
ครับในในเบื้องต้นเป็นจังหวัดปริมณฑลฮะเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะติดต่อได้ครับผม
อาจารย์คะเสี่ยงสูงนี่คือตอนนี้แค่ห้าใช่ไหมคะถ้าเกิดคนนอนข้างๆในห้องต้องขังนี่คือถือว่าไม่ใช่เสี่ยงสูงเหมือนกันเป็นเสี่ยงต่ำเหรอคะหรือเสี่ยงปานกลาง
ครับ
ถ้าเห็นตรงวันที่ยี่สิบหกนะคะท่านจะเห็นว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกสามสิบหกคนเห็นไหมคะตรงนี้ก็คือเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ร่วมห้องขังสามสิบสี่คน รวมกับผู้ป่วยก็เป็นหนึ่งก็เป็นสามสิบห้าคนเขาอยู่ในห้องเดียวกันสามสิบห้าคนค่ะ แล้วก็มีอาสาสมัครอีกสองคนค่ะ
เอ่อคุณหมอคะเชื้อที่เราตรวจพบอะค่ะเป็นเชื้อชนิดไหนคะ
ก็เป็นซาโควีทูค่ะตอนนี้ยังตอบได้เท่านี้นะคะค่ะเพราะว่าผลเพิ่งออกค่ะ
ก็คือเชื้อโควิดนั่นแหละ
โควิดค่ะ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือเชื้อถ้าพูดที่เรารู้จักกันก็คือตรวจพบเชื้อโควิดนั่นแหละครับแต่นั่นนะ โอเคครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับก็
อาจารย์อาจารย์อีกสักนิดนึงค่ะ
จากไหน
เอ่อถ้าที่บอกว่าสอบย้อนหลังไป สิบสี่ วันเพื่อหาว่าเขาติดเชื้อจากที่ไหน แต่ว่าในระยะ สิบสี่ วันเนี่ยคนที่เคยไปยังสถานที่ที่ผู้ป่วยคนนี้เขาทำงานอยู่เนี่ย ก็คือต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างอะคะ ขอคำแนะนำนิดนึงค่ะ
ก็ท่านอาจจะกลับไปทบทวนนะคะว่าหนึ่งท่านเคยไปคุยโดยไม่สวมแมสกับผู้ป่วยรายนี้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดจำได้ว่าไปคุยถ้าอยู่ในห่างกันไม่เกินหนึ่งเมตรนะคะคุยกันเกินสักห้านาทีนะคะอันนี้ท่านก็อาจสงสัยได้ว่าท่านอาจจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะซึ่งอันนี้ถ้าใครไปก็อาจจะสังเกตแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนี้เนี่ยท่านก็อาจจะสังเกตอาการนะคะถ้ามี ไข้นะคะมีไอนะคะมีเจ็บคอมีน้ำมูกนะคะหรือว่าหลังๆเราจะพบว่ามีหลายหลายรายที่มีจมูกไม่ได้กลิ่นหรือว่าลิ้นไม่รับรสนะคะหรือเจ็บคอไอนะคะอย่างนี้ก็หรือมีไข้ร่วมนะคะก็ถ้าสงสัยก็สามารถไปตรวจได้นะคะในโรงพยาบาลนะคะค่ะ
ขออนุญาตค่ะจาก พี พี ที วี ค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ค่ะในประเทศไทย เสมือนว่ามีเชื้อแฝง อยู่ในทุกๆคนหรือเปล่าคะ เพราะว่าผู้ต้องขังรายนี้เขาไม่ได้เดินทางต่างไปต่างประเทศ มันมีการคนที่มีเชื้ออยู่ในประเทศอยู่แล้ว แล้วมีความเสี่ยงแล้วคนจะต้องทำตัวยังไงบ้างไหมคะ ขอบคุณค่ะ
จริง เราสื่อสารมาโดยตลอดนะครับว่าที่บอกว่าเราไม่มี เขาเรียกว่าผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยเราใช้คำว่าไม่มีรายงานนะครับไม่มีรายงาน แล้วเราก็สื่อสารมาโดยตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า ถ้าคนทั้งสังคม นะครับ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคโดยเฉพาะการสวมหน้ากากและการล้างมือ นะครับถึงแม้ว่า จะมีผู้ติดเชื้อที่ที่โดยส่วนใหญ่ นะครับมากกว่าร้อยละแปดสิบเนี่ยไม่มีอาการ นะครับก็จะทำให้นะครับ ลดโอกาส ในเรื่องของการติดเชื้อระหว่างกันเนี่ยลงต่ำมากๆนะครับทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม นะครับถ้าพี่น้องประชาชนและก็สังคม เริ่มผ่อนคลาย หรือลด ในเรื่องของพฤติกรรมในการป้องกันควบคุมโรคนะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะพบ นะครับ ผู้ติดเชื้อเนี่ย ขึ้นในประเทศเรามากขึ้นตามลำดับเพราะว่าตอนนี้ เราผ่อนคลายกิจการ และก็กิจกรรม ทางสังคมต่างๆโอกาสที่ผู้คนเนี่ยมาพบปะกันเนี่ย ก็จะมากขึ้นแต่ถ้าเรายังคงมาตรการการป้องกันควบคุมโรค ไว้ ในระดับที่สูงและก็สม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะมีกิจกรรมที่มาพบปะกัน มากขึ้น นะครับความแออัดมากขึ้นการเว้นระยะห่างลดลง แต่เราก็ยังสามารถที่จะเขาเรียกว่าดำรงหรือทำรงโอกาสที่จะ เกิดการแพร่เชื้อภายในประเทศเนี่ยอยู่ในระดับต่ำตรงนี้จึงเป็นสิ่งนะครับที่ เราพยายามสื่อสารมาโดยตลอดนะครับบอกว่ากาดอย่าตกกาดอย่าตกทางด้านนี้เพราะนั้นกรณีที่ พบผู้ติดเชื้อรายนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันสิ่งที่เราพยายามสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับทางด้านนี้ว่า เรา พยายามเน้นเสมอนะครับว่าเราคง ไม่ได้อยู่กับตัวเลขศูนย์นะครับแต่ถ้าเรา ต้องพบในส่วนของผู้ติดเชื้อ เราจะตรวจจับให้ได้เร็วที่สุดและเราก็จะตีกรอบตีขอบเขต เพื่อควบคุมในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยให้อยู่ในวงจำกัด และขณะเดียวกันตอนนี้เรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขนะครับตลอดจนเตียงเรามีความพร้อมรับ นะครับทางด้านนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขออนุญาตสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้ตระหนักนะครับถึงกรณีนี้นะครับแต่ไม่ต้องตระหนกนะครับไม่ต้องตระหนกแต่ขอให้เท่าทันว่ายังคงจำเป็น ที่จะต้องเข้มในเรื่องของมาตรการป้องกันควบคุมโรคทั้งในระดับบุคคลนะครับกับในเรื่องของระดับตัวองค์กรหรือระดับชุมชนนะครับที่ยังคงต้องช่วยกันในเรื่องของการเว้นระยะห่างและก็ลดความแออัดนะครับ
จากช่องเจ็ดนะครับขออนุญาตอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดรอบที่สองในประเทศไหมครับและก็อนุญาตพ่วงท้ายเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่พยายามเข้ามาในประเทศไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติหรือว่าอะไรเงี้ยครับ อาจจะเป็นตัวนำเชื้อที่อาจจะแบบเล็ดเล็ดลอดเข้ามาทำให้ในประเทศเนี่ยมีเชื้อได้หรือเปล่าครับ
มันมีเขาเรียกว่าคำที่เราใช้คำว่าการเกิดโรคระลอกที่สองเนี่ยจะมีสองลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือการพบ ผู้ติดเชื้อ ซึ่งกรณีนี้ นี่คือสิ่งที่เรากำลังพบนะครับ กับส่วนที่สองก็คือการระบาด นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพบผู้ติดเชื้อแล้ว นะครับ ส่วนในเรื่องของการระบาดนั้นเนี่ยตอนนี้เราดำเนินการ ในเรื่องของการสอบสวนโรคและก็พยายามควบคุมเพื่อตีกรอบ นะครับ ในเรื่องของการที่จะพบ ผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ถ้าเราช่วยกัน นะครับ ทุกหน่วยงาน ถ้าเราช่วยกัน นะครับ ทุกบุคคลในสังคมนะครับ ก็จะเชื่อนะครับว่าเหตุการณ์นี้ก็จะไม่ไม่นำไปสู่ในเรื่องของการระบาดนะครับทางด้านนะครับ
อาจารย์รบกวนสอบถามนิดนึงค่ะว่าในส่วนของร้านที่เป็นสถานที่ทำงานของของผู้ป่วยค่ะอาจารย์มันเป็นลักษณะของเป็นผับที่เป็นแอร์หรือว่าเป็นร้านแบบเปิดโล่งๆอย่างเงี้ย
คือโดยโดยส่วนตัวไม่เคยไปร้านนี้นะครับตอบยาก ท่านสามารถเปิดเข้าไปดูในในในอินเทอร์เน็ตได้ครับมีภาพมีอะไรให้เสร็จเลยนะครับ
อาจารย์นั้นการประเมินความเสี่ยงของคนที่ไปร้านเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเป็นร้านแบบพบว่าเป็นร้านที่ปิดกับร้านที่เปิดความเสี่ยงมันจะแตกต่างกันไหมคะในการที่จะติดเชื้อค่ะ
ความเสี่ยงต่างกันชัดเจนครับนะครับถ้าเป็นร้านปิดเนี่ยอากาศมันจะวนอยู่ในร้านนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเขาเป็นดีเจ โอกาสโอกาสที่จะแพร่ก็ไม่เยอะมากเนื่องจากเขาไม่ได้ไม่ได้ต้องตะโกนร้องเพลงนะครับ
ตรงนี้ก็อยากสื่อกับ ทางท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำไมถึงเป็นเหตุผลนะครับ ที่ทางสถานบันเทิงนะครับ ตัวผับบาร์คาราโอเกะ นะครับ หรือไม่ก็สนามกีฬาที่ผู้คนมีการแออัดเนี่ย ทางรัฐบาลนะครับ ถึงกำหนด ในส่วนของมาตรการหลักก็มาตรการเสริมเพื่อป้องกัน ในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดโรคและก็เกิดการ ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราขออนุญาตขอความร่วมมือนะครับ ทั้งในส่วนของตัวผู้ประกอบการ นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือในส่วนพี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการนะครับ ให้ยังคงต้องทำลงการปฏิบัติตามมาตรการหลักและก็มาตรการเสริมนะครับ ที่ที่ได้มีการ สื่อสารนะครับ แล้วก็ให้ผู้เกี่ยวข้องที่ต้องปฏิบัตินะครับ ครับ ถ้าไม่มีประเด็นใดเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทางด้านนี้แล้วก็ขออนุญาตขอบคุณในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า เราสามารถที่จะผมใช้คำว่ารับมือ กับการระบาดระลอกที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับครั้งนี้เพิ่งเพิ่งพบในส่วนของผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ย ภายในประเทศนะครับหลังจากผ่านพ้นระยะเวลาไปประมาณหนึ่งร้อยวันนะครับทางด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องขอความร่วมมือนะครับที่ที่ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือทางด้านนี้แล้วก็ต้องร่วมมือในเรื่องของการดำเนินการกับในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อนะครับว่าเราจะสามารถที่จะควบคุมนะครับในเรื่องของการระบาดและยังคงทำลงในเรื่องของการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจและสังคมและก็การใช้ชีวิตนะครับบนฐานผมย้ำนะครับต้องบนวิถีชีวิตใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ